ครับก็กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ชีพจรบอลขอนำเสนอในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับวันที่ สิบห้า มกราคมเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยนะครับฟูแล่มณตอนนี้นะครับห้านัดที่ผ่านมายังคงเก็บแต้มได้คะแนนทีละนิดนะครับด้วยมาตรการนัดละแต้มแถมอันดับในตอนนี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับปัญหาแนวรับยังคงคาราคาซังอยู่เรื่อยๆครับเกมนี้แม้จะเล่นในบ้านแต่ต้องยอมรับว่าน่าจะต้านทีมเยือนไม่ไหวแน่นอนครับ ด้านเชลซีสิงห์บลูตอนนี้ชั่วโมงนี้ฟอร์มยังคง drop ไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะตอนสตาร์ทสิบเกมแรกนั้นฟอร์มดีซะเหลือเกินเกมรุกช่วงนี้เริ่มฝืดนะครับแนวรับเริ่มแย่ทำให้เก้าอี้ของผู้จัดการทีมอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดเริ่มร้อนแรงขึ้นทุกทีแล้วนะครับ สองทีมนี้ยังไม่มีทีมใดที่ฟอร์มดีกว่ากันนะครับเข้าขั้นแย่ตามๆกันด้วยซ้ำเกมนี้ผมให้ฟูแล่มหน้าแบ่งแต้มชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้เลย